ก็สวัสดีบุคลากรทุกท่านนะครับ ในรอบ หนึ่งปีครึ่งนะครับสำหรับทีมบริหารชุดนี้ ก็มี เรื่องราวเกิดขึ้นมากมายนะครับมี ผลงานหลายอย่างนะครับที่หลายคน สัมผัสได้นะครับแล้วก็มีสิ่งที่จะเกิดขึ้น ตามมา ในระยะสั้นระยะกลางอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้จะมีโอกาสได้สื่อสารกับทุกท่านนะครับว่า แผนที่เราจะทำต่อไปในอนาคตในแต่ละฝ่ายนั้นน่ะมีอะไรบ้างนะครับ ในตัวผมเองเนี่ย เดี๋ยวผมเล่าไปเลยไหมนะครับ
ได้ครับ
เราได้โอกาสคุยกันว่าวันนี้ที่อยากให้อาจารย์เล่าครับหลายๆท่านก็อยากรู้ว่าเอ๊ะในโครงการต่างๆอาจารย์ที่เราเกิดขึ้นเรามีกลยุทธ์โหฟังแล้วชื่อไปแบบนี้ทำไมอาจารย์ทำไมเราต้องมีแผนกลยุทธ์ทำไมเราต้องทำโครงการนั้นๆเอ๊ะโรงพยาบาลเราอยู่ดีไหมคณะของเรามีประสบอะไรหรือเปล่าแล้วสถานการณ์ปัจจุบันมันมันมีผลอะไรต่อคณะไหมอาจารย์ทำไมเราต้องมีโครงการต่างๆด้วยครับ
ผมเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนนะครับว่าเรื่องของการทำแผนกลยุทธ์เนี่ย ตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมาเป็นผู้บริหารเลยเนี่ยนะครับหรือตอนเป็นผู้บริหารมือใหม่เนี่ย ต้องเรียนตามตรงว่า เรา ไม่เชื่อ สมัยนั้นนะครับ ผมไม่เชื่อ ใน เครื่องมือหลายชนิดที่คณะพยายามจะมาใช้ ไม่ว่าจะเป็น เอช เอ ที คิว เอ นะครับ การทำแผนนะครับมีมีหลายครั้งที่สมัยก่อนตอนที่ผมยัง ยังอายุน้อยๆเนี่ย มีหลายครั้งที่เราไปทำแผนแล้วเรากลับมามือเปล่า ด้วยความสับสนกว่าก่อนทำแผนอีกนะครับว่ามันเป็นงงๆไปทำทำไมทำแล้วมั่วกว่าเดิมอีกนะครับ
อันนี้ ใช่ครับอาจารย์
แล้วก็ ขาดความศรัทธาต่อต่อการ ใช้เครื่องมือต่างๆในการบริหารองค์กรนะครับ vision สำหรับผมเมื่อก่อนก็เป็นเพียงแค่ตัวหนังสือที่เราแปะไว้ข้างฝาหรือท่องไว้รอ surveyor มานะครับ จนกระทั่งผมเริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นผู้บริหารไต่ไต่ระดับขึ้นมาเนี่ย เราถึงพบว่าสิ่งที่ที่เราเข้าใจตอนเราเป็นเด็กอ่ะ มันไม่ถูกต้องเลยนะครับ การบริหารที่ดีต้องเป็นระบบ เป็น systematic ระบบเชื่อผู้ฟังองค์กรเจริญเชื่อผู้นำชาติเจริญเนี่ยมันมันใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว มีอะไรถามเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งบอกให้ทำอะไรทำตอนนั้นมันใช้ไม่ได้อีกต่อไป ในองค์กรขนาดใหญ่นะครับ ทั้งหมดจะต้องมีการวางแผนอย่างเป็นขั้นตอน มีการกำหนดผู้รับผิดชอบมีการเล่นกันเป็นเทนทีมใครเป็นกองหน้าใครเป็นกองกลางใครเป็นกองหลังเราถึงจะทำประตูสำเร็จนะครับ อันนี้เป็นที่เป็นเป็นที่มาของแผนว่าทำไมเราถึงต้องทำแผนยุทธศาสตร์ของคณะแพทย์นะครับ การทำแผนถ้าอธิบายง่ายๆเลยก็คือ การแบ่ง segment กันเล่นนะครับใครทำโซนไหนใครทำเรื่องอะไรใครทำเรื่องอะไร แต่เมื่อเอาทุกทุก segment ทุกโซนมารวมกันแล้วนั่นคือคณะแพทยศาสตร์นะครับแล้วเราจะไปสู่เป้าหมายที่เราวางไว้ได้สำเร็จอันนี้คือภาพใหญ่ของการทำแผนนะครับครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์นะครับ ตอนนี้ก็ชัดเจนนะครับ เบอร์หนึ่งของเราเนี่ยบอกชัดเจนแล้วครับว่าตอนนี้เนี่ยความสำคัญนะครับเพราะเราต้องเป็นทีมเวิร์กแล้วก็ตอนนี้ทีมต่างๆ วันนี้นะครับรองทุกท่านเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาต่อเนื่องจากอาจารย์ว่าสิ่งที่จะถ่ายทอดถ่ายทอดลงไปนะครับ ทั้งทางฝ่ายโรงพยาบาล ฝ่ายวิจัย ฝ่ายแผนหรือฝ่ายคลังทั้งหลายนะครับ จะเข้ามาตอบโจทย์ของอาจารย์ไหมนะครับยังไงช่วงแรกนะครับ อาจารย์อยากให้อาจารย์นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของวิสัยทัศน์นะครับ แล้วก็แผนในภาพรวมใหญ่นะครับ ให้กับบุคลากรฟังอย่างคร่าวๆว่า สไลด์นะครับที่ที่อาจารย์จะถ่ายทอดตอนนี้เนี่ยเพื่อลงไปสู่บุคคลทั้งคณะเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เพื่อให้รองทั้งหลายเนี่ยมาต่อเนื่องในแต่ละฝ่ายต่อไปครับอาจารย์ครับ
จริงๆที่ ได้เตรียมข้อมูลมาเล็กน้อยเนี่ยนะครับสำหรับ การ เรื่องหลักเลยก็คือเรื่องของ การรับการตรวจเยี่ยมประเมินนะครับของ Thailand Quality Award นะครับซึ่ง ปีนี้อยากจะแจ้งทุกท่านนะครับว่า เราได้ยื่นขอ ที คิว ซี ไปแล้วนะครับ ก็จะมาถึงคำถามหลายคำถามเลย นะครับเริ่มตั้งแต่ ทำไมต้อง ที คิว เอ ทำไมต้อง คิว เอส World Ranking ทำไมต้อง เอส ดี จี นะครับ ช่วงที่ผมทำงานอยู่โรงพยาบาลน่ะ ตอนนั้นเราก็ระดม เอช เอ กันนะครับ คำถามคือทำไมต้อง เอช เอ ทำไปทำไมทำแล้วได้อะไรนะครับ ตอนที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็เอาเอาคนไข้เป็นตัวตั้ง นะครับว่าเราทำแล้วคนไข้จะได้ประโยชน์อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แต่สำหรับ ที คิว เอ หรือ คิว เอส World Ranking เนี่ย กับ เอส ดี จี เอส ดี จี ย่อมาจาก Sustainable Development Goal นะครับซึ่ง ยู เอ็น เป็นคนตั้งเกณฑ์ขึ้นมาว่าองค์กรไหนที่ทำเพื่อ Community ทำเพื่อประชาชนทำเพื่อคนชุมชนเนี่ย องค์กรนั้นจะเป็นองค์กรที่มีคุณค่านะครับ องค์กรที่ตั้งขึ้นมาแล้วหาหากำไรอย่างเดียวเลยเนี่ย ไม่ค่อย sustainable ในเรื่องของ development goal นะครับ เราก็เลยพยายามเข้าร่วมคราวนี้ย้อนกลับมาดู vision ของเรานะครับ vision ของเราเนี่ยพูดไว้ชัดเจนนะครับอันนี้อยากจะฝากถึงถึง ประชากร ชาวศรีนครินทร์หรือชาวคณะแพทย์ทุกท่านนะครับว่า เมื่อเรามองย้อนกลับมาดู vision ของเราเนี่ย เราพูดคำว่าโรงเรียนแพทย์ระดับโลกนะครับ ที่มีคุณค่าต่อสังคมไทยและมวลมนุษยชาติ ถ้าให้แปลง่ายๆเลย โรงเรียนแพทย์ระดับโลก อะไรวัดความเป็นระดับโลก เราบอกตัวเราเองไม่ได้หรอกว่าเราอยู่อันดับโลกหรือเปล่านะครับ แต่ ที คิว เอ คือระบบการบริหารจัดการระดับ World Class ใครถูก ที คิว เอ ประเมินผ่าน อันนั้นคือมี World Class ที่ระดับโลกเขาใช้กัน คิว เอส World Ranking ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเป็น World Ranking ของ University Ranking เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าสู่หนึ่งในห้าร้อยได้ แปลว่าในสาขาแพทย์เนี่ยมีอยู่ สามพัน กว่ามหาวิทยาลัยในในโลกนี้นะครับ ก็จัดอันดับกันนะครับ ใครเข้าสู่หนึ่งในห้าร้อยเนี่ย ก็ถือว่าเป็น World Class นะครับ ซึ่งเราเนี่ยเคยทำได้ดีที่สุดคือ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ปัจจุบันเราอยู่ สามร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสี่ร้อย ถูกไหมครับ เราก็ยังอยู่ใน top ห้าร้อย ของ World Class อยู่ งั้นถามว่ามีคนชอบแซวเราในโซเชียลมีเดียว่า รอรอพอรอดอรอ โรงเรียนแพทย์ระดับโลกอ่ะ อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ เขาอาจจะไม่เข้าใจ definition ว่าการเป็นโรงเรียนแพทย์ระดับโลกเนี่ย เราไม่ได้ไปเทียบกับ Harvard University เราไม่ได้ไปเทียบกับ เอ็ม ไอ ที หรืออะไรนะครับ แต่มันมี band ของมันนะครับ มี band ของมัน ซึ่งใน band เนี้ยเหมือนลีกฟุตบอลเลย ใครอยู่ top สิบเนี่ยเหมือนเล่น division หนึ่งอยู่นะครับ เราทำเพื่อตอบโจทย์ครึ่งครึ่งแรกของโรงเรียนแพทย์ระดับโลกนะครับ ส่วนครึ่งหลังที่มีคุณค่าต่อสังคมไทยเอาอะไรมาวัดนะครับ เราพูดเองก็ไม่ได้นะครับ ว่าเรามีคุณค่าอย่างงู้นอย่างนี้เราตรวจคนไข้ก็มีคุณค่าแล้วนะครับ เราชอบอ้างง่ายๆบอกเราตรวจคนไข้เราก็มีคุณค่าต่อสังคมแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วคนอื่นไม่รู้นะครับ มันต้องวัดกันด้วย Sustainable Development Goal ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกณฑ์ในการดูว่าองค์กรไหนมีค่าต่อสังคมมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้เราเคยทำได้ดีจนถึงอยู่อันดับหนึ่งของประเทศนะครับ อยู่ใน top ร้อยของโลกนะครับ แต่ช่วงหลังเนี่ยมีคนเข้ามาเล่นเกมนี้เยอะนะครับ แต่เราก็ยังอยู่ใน top สองร้อย อยู่นะครับ เรายังอยู่ใน band ร้อยเศษๆของโลกนะครับ ของโลกนะครับงั้นจริงๆแล้วถามว่าเราใกล้เคียงกับ vision ที่เราตั้งไว้หรือยัง มันอาจจะไม่ได้เป็น the best นะครับ แต่เราเริ่มเข้าไปอยู่ใน band ที่อยู่ในกลุ่มผู้เล่นที่เป็นระดับ world class แล้วนะครับ อันนี้ก็อยากจะสื่อสารเรื่องที่หนึ่งกับกับประชากรเรานะครับผม
ครับ ครับก็ขอบคุณคณบดีมากนะครับตอนนี้ผมคิดว่าทุกคนในคณะเราเนี่ยคงชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่มี goal หรือไม่มีอะไรนะครับเรามีทั้งการกำหนดชัดเจน แล้วก็มีการไปสู่วิสัยทัศน์ โดยการที่มีตัวชี้วัดที่เป็นระดับของ World Ranking ที่สามารถเทียบกันได้ทุกที่นะครับก็ นะครับอาจารย์อาจารย์มีอะไรอีกสักนิดไหมครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ท่านรองแต่ละฝ่ายว่าจะมารับลูกต่อจากอาจารย์เพื่อไปสู่
ก่อน ผมสมมติมีคำถามนะอาจารย์ง่ายๆเลยถ้าผมมองว่าผมเป็นท่านหนึ่งผมเป็นนักศึกษาแพทย์
ครับ
ถ้าเรามองว่าเอาเป้าของคณะเนี่ยจะบอกว่าเราจะไป World Ranking เนี่ย อาจารย์ครับแล้วน้องๆที่จบเป็นนักศึกษาแพทย์จบมาเป็นหมอเนี่ย ได้ประโยชน์อะไรอาจารย์กับการที่มหาลัยของเราคณะของเราเนี่ยจะได้ World Ranking อาจารย์
เอาง่ายๆเลยนะครับ เมื่อกี้ผมพูด ที คิว เอ คิว เอส World Ranking เป็นภาพใหญ่ ฝั่งการศึกษามี ดับเบิลยู เอฟ เอ็ม อี นะครับ โรงเรียนแพทย์ไหนไม่ผ่าน ดับเบิลยู เอฟ เอ็ม อี จะไปเรียนต่อในบางสถาบันที่มีมาตรฐานเขาไม่รับ ถือว่าเป็นโรงเรียนแพทย์ห้องแถว ใครจบโรงเรียนแพทย์ห้องแถวแถวฟิลิปปินส์จะอยู่อยู่จะไปเรียนต่อ เอ่อ ฮาร์วาร์ดหรือจะไปเรียนต่ออะไรเนี่ยเขาไม่ให้เรียนนะ เพราะหลักสูตรคุณไม่ผ่าน ดับเบิลยู เอฟ เอ็ม อี แต่คณะแพทย์เราผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับ เราได้มาตรฐานเดียวกับ Medical School ระดับมาตรฐานโลกทั้งหลาย อันนี้มันจริงๆมันเป็น มันเป็นเกมของโลกนะครับ เขาก็พยายามแบ่งระดับว่าเกณฑ์นี้ล่ะ มาแบ่งว่าอันนี้ได้มาตรฐาน อันนี้ไม่ได้มาตรฐาน ถ้าเราไม่เข้าร่วมขบวน ต่อให้เราดีแค่ไหน เขาก็จะ classify เราว่าอยู่ไม่ได้มาตรฐาน
นอกลีกนอกลีกครับ
นะครับ
เหมือนเราเป็น
อยู่นอกลีกนะครับ
เพราะฉะนั้นนี่ก็สำหรับน้องๆนักนักศึกษานะครับ ว่าหลักสูตรเราเนี่ยผ่าน ดับเบิลยู เอฟ เอ็ม อี แล้ว นะครับ ใครที่มีช่องทางสมมติใช้ทุนเสร็จ อยากไปเรียนต่อมหาลัยระดับโลกที่เขา มีชื่อเสียง เราก็ผ่านเกณฑ์มาตรฐานตรงนี้แล้ว
ที่ดูเหมือนว่านี่เป็นประโยชน์ต่อน้องๆชัดเจนเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ มันอย่างที่บอกครับว่าตอนนี้ท่านคณบดีบอกชัดเจนนะครับว่าทุกทุกฝ่ายทั้งสามเสาหลักของคณะแพทย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักศึกษานะครับรักษาพยาบาลหรือเรื่องวิจัยก็ตามเนี่ยเรามีตัวชี้วัดที่เทียบเคียงกับมาตรฐานทั้งหมดนะครับก็ขอบคุณนะครับคณบดีมากนะครับที่
ขออีกนิดหนึ่ง
ครับได้ครับอาจารย์
อาจารย์เกียรติฝากมา
จะเกียรติฝากมา
Reference แล้วครับ
ครับอาจารย์เกียรติฝากมานะครับ
ครับ
อยากจะสื่อสารเรื่อง ที คิว เอ นะครับ เรื่องเรื่อง ที คิว เอ ว่าปีนี้เรายื่น ที คิว ซี ไปแล้วนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ ทำ เอส พี อี ซี มานะครับ เอส พี อี ซี กับ ที คิว เอ เนี่ย มีหลาย part ที่เหมือนกันมากในส่วนแรกๆนะครับ เราก็ที่เราผ่านมาแล้วก็ เอส พี อี ซี สองร้อย เอส พี อี ซี สามร้อย นะครับ รอบนี้เรายื่นไป ที คิว ซี ที คิว ซี ต้องได้ สามร้อยห้าสิบ คะแนนขึ้นไปนะครับ เอกสารได้ถูกส่งออกไปแล้วเมื่อสัก สองสาม เดือนก่อน คณะกรรมการกำลังรีวิวเอกสารอยู่นะครับ ถ้าผ่าน ซึ่งเราคาดว่าจะผ่านเนาะนะครับ ถ้าผ่านเนี่ยผู้เยี่ยมสำรวจจะมาประมาณกลางเดือนพฤศจิกาถึงกลางเดือนธันวาคมนะครับ แล้วเขาก็จะมาเยี่ยมเรานะครับทีนี้ถามว่าถ้าเขามาเยี่ยมเรา เขาจะมาดูอะไรนะครับ อันที่หนึ่ง ดูไอ้ที่เราเขียนไปอะโม้หรือเปล่า นะครับ หลายๆอันที่เราเขียนไปเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง หลายๆอันเป็นสิ่งที่เรากำลัง implement ว่ามันจะเกิด หลายๆอย่างบางอย่างอาจจะส่วนน้อยบางอย่างเป็นสิ่งที่เรา กำลังจะทำ นะครับกำลังจะทำเพราะประเด็นเนี้ยเดี๋ยวทางทีมอาจจะต้องลงไปสื่อสาร กับทีมให้มากขึ้นนะครับ แต่โดยทั่วไปเมื่อ surveyor มา เขามักจะ เชิญหัวหน้าหน่วยงาน หัวหน้า ต่างๆนะครับในระดับหัวหน้า รวมถึงผู้ปฏิบัติงานขึ้นมาคุยนะครับ ที คิว เอ จะไม่เหมือน เอช เอ นะครับ ที คิว เอ จะไม่ได้เดินไปทุกทั่วทุกซอกทุกมุมของโรงพยาบาลเหมือนเหมือน เอช เอ แต่เขาจะเรียกขึ้นมาสัมภาษณ์ หลักๆเลยก็ประเด็นที่ผมพูดเมื่อกี้แหละ เขาจะถามประมาณว่าตัวท่านเองมีส่วนทำให้องค์กรบรรลุวิสัยทัศน์อย่างไร ถามง่ายๆแต่ตอบยาก
อันนี้ก็เป็นคำถามที่ทุกคนฟังมาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่ไกด์ไว้นะครับ ว่าทุกคนเนี่ยกลับไปดูนะครับ แล้วก็เตรียมคำตอบไว้ น่าจะพฤศจิกาน่าจะโดน
ครับ
ของจริง
แต่คำตอบส่วนใหญ่จะเหมือนที่ผมบอกตอนเมื่อกี้นะครับ
<laughs> ครับ
ว่างานของเราเนี่ย ไปเกี่ยวข้องกับความเป็น world class อย่างไรนะครับอันที่หนึ่งสมมติเป็นอยู่ฝ่ายการพยาบาลถูกถาม ฝ่ายการก็ต้องตอบเลยว่า nursing care ของเราเนี่ยใช้ standard guideline ของอะไรก็ว่าไปที่มันเป็น world class นะครับ ถ้าเป็นแพทย์ก็บอกว่าเนี่ยเรามี clinical outcome ยกตัวอย่างของผมเนี่ย ผมทำ renal transplantation ผมก็บอกเลยว่า outcome ของคนไข้เด็กที่ทำ renal transplantation ของเราเทียบเท่ากับมาตรฐานของอเมริกา survival rate ไม่ว่าจะเป็น five one year five year ten year survival rate เราเท่ากับเขาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเองในฐานะที่เป็นผู้ปฏิบัติงานทางทางฝั่ง back office จะตอบยากนิดหนึ่งนะครับ ว่าเรา world class ยังไงนะครับ แต่ทางคลินิกทางสายวิชาชีพเนี่ย มันจะชัดเจน ถึงแม้เราจะไม่ได้ผ่านทุกตัว ว่า clinical outcome เราเราดี นะครับ รู้สึกว่าแบตหมด
ตั้งมันตั้งเวลาไว้ครับ
บล็อกเลยนะครับ <laughs> คือถึงแม้ว่าทั้งหมดทุก field ทุกสาขาสาขาวิชาไม่จำเป็นต้อง reach world class ตลอด นะครับ แต่เรามี process ที่จะไปให้ถึงตรงนั้นได้อย่างไรนะครับ อันนี้ อันนี้ก็ต้องตอบไปในแนวนี้นะครับ ว่าเราพยายามใช้มาตรฐานใช้ guideline ระดับโลก ฝั่งการศึกษาเราก็ใช้ ดับเบิลยู เอฟ เอ็ม อี อันนี้คือครึ่งแรกเวลาถูกถามนะ ส่วนครึ่งหลังเราก็บอกเนี่ยเรามี เอส ดี จี นะเรามี Sustainable Development Goal เป็นเป้าต่างๆ ใครมีเวลาลงไปอ่านดูนะครับ แล้วก็ตอบไปดูว่าในงานของเราอ่ะ เกี่ยวข้องกับ เอส ดี จี part ไหน ซึ่งของเราเป็น เอส ดี จี สาม นะครับ เอส ดี จี สาม ต้องจำนิดนึง
อืม ครับ
นะครับ เป็นเรื่องของ Healthcare อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อาจารย์เกียรติ
อาจารย์จากสี่ครับ
ฝากมา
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 จริงมีอีกเยอะมีอีกมีอีก
มีเยอะเลยฮะ
มีอีกเยอะเลย แต่ว่าไม่ไม่มีเวลาแล้วนะฮะแล้วท่านอื่นก่อน
ครับ
เดี๋ยวมีโอกาสได้สื่อสารต่อแน่นอนครับหลังจากนี้ไป
ได้ครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับผม
เดี๋ยวมีโอกาสได้ไปคุยกับอาจารย์อีก
ได้ครับอาจารย์
ครับ
อืม
ก็ขอบคุณนะครับดีนะครับหวังว่าตอนนี้ทุกคนนะครับก็จะได้ทราบแล้วว่าตอนนี้เบอร์หนึ่งของเรามองยังไงแล้วครับและอาจารย์ก็เคลียร์นะครับ vision ของเราอะไรคือเขา world class อะไรคือสิ่งที่เราชี้วัด เอส ดี จี คืออะไรนะครับ